สวัสดีครับคุณณัฐพร
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐพรนะคะ เป็น HR ค่ะ
จากบริษัทอะไร
มาจากบริษัท Service Asset ค่ะ
โอเคครับวันนี้มีตำแหน่งงานอะไรอยากจะมาแชร์กันครับ
ค่ะ อยากจะสอบถามว่าสำหรับตำแหน่ง Draftsman ระบบไฟฟ้าค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าต้องการเฉพาะคนที่มีใบ cert Revit อะค่ะ จะต้องหายังไงเหรอคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมี
มีแค่ Revit
ใช่ค่ะ จะมีคนที่ไม่มีใบสมัครเข้ามาด้วยอะค่ะ
ถามก่อนครับตำแหน่งนี้คุณณัฐพรประกาศหรือว่าออนไลน์อยู่กับ Job Website อยู่แล้วถูกไหมครับสื่ออื่นก็ได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคมางั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับเราเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับในการใส่ชื่อตำแหน่งก่อนครับใส่ชื่อตำแหน่งเป็น Draftman ถูกไหมครับอันนี้
ใช่ค่ะ
Draftman โอเค
เวลาเราพิมพ์ Draftman มาปุ๊บนะครับมันจะมีให้เลือกว่าเราใช้ Draftman เนี่ยชื่อตำแหน่งมัน Draft S มี S กับไม่มี S ก็มีผลนะครับเพราะแต่ละคนเขียนชื่อเหมือนกันเราติ๊กอันแรกได้เลยนะครับตัว Draftman นะครับพอติ๊กปุ๊บอย่าลืมนะครับเราก็จะมีการรีวิวชื่อตำแหน่งงานที่เป็น synonym ให้อีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับ
จะลองให้คุณณัฐพร
คุณณพรลองรีวิวดูนะครับว่ามีชื่อตำแหน่งงานอะไรไหมที่เราไม่เอาเราสามารถติ๊กตรงนี้ออกได้นะครับ Pattern Maker เราเอาไหมครับ
Pattern Maker ไม่เอาค่ะ
จริงๆจะบอกว่าตำแหน่งนี้ครับมันเป็นตำแหน่งที่มีคนมี Certificate เนี่ยน้อยมากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมี trick ให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับที่เหลือได้หมดไหมครับ Draftsman ด้านล่าง ได้อยู่นะครับ
ได้อยู่ค่ะ
ถ้าได้อยู่ปุ๊บเรากดยืนยันได้เลยนะครับ กดยืนยันตรงกลางจอเลยครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น step ต่อไปนอกเหนือจากที่เราใส่ชื่อตำแหน่งเป็น Draftsman นะครับระบบก็จะมีการ grouping ชื่อตำแหน่งงานที่ใกล้เคียงมาให้เช่น Design Engineer หรือ CAD Operation นะครับสอง grouping นี้เราติ๊กเพิ่มได้ไหมครับคุณณัฐพรลองเข้าไปดู detail นิดนึงก็ได้นะครับ
พวก CAD Operator นะครับ CAM Designer CAD Designer
AutoCAD Draftsman อะไรพวกนี้เราได้ไหมครับต้องถามก่อนหรือว่าเราจะใช้ชื่อคนที่เป็น Draftsman อย่างเดียวเลย
ได้ค่ะ
หมายถึงตัว CAD นี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ด้วยค่ะ
ถ้าได้ด้วยเดี๋ยวเราก็ grouping เต็มเป็น CAD ตรงนี้ไปทั้งหมดเลยมันจะบอกว่าจะเจอปริมาณเลยใช่ไหมเพิ่มขึ้นอีก 6,000 นะครับ
เดี๋ยว
ทีนี้ trick มันอยู่ตรงนี้ครับไอ้ Design Engineer ได้ไหมครับลองติ๊กเข้าไปดูนิดนึง จะ over เกินไปไหมครับตัว qualify ตรงนี้
โอเวอร์ไปค่ะเท่าที่คิดไปค่ะ
โอเคงั้นไม่เอาก็ได้ครับไม่มีปัญหา เห็นไหมครับว่าระบบเนี่ยมันออกแบบมาให้เราเลือกว่าเอ้ยเราจะเอาหรือเราจะไม่เอานะครับถ้าเรารู้สึกว่าตำแหน่งไหนที่มัน over เกินไปเราก็ไม่ต้องเลือกนะครับอีกอันนึงที่เป็นไฮไลท์คือ keyword นะครับถ้าเราอยากได้คำว่า
คุณณัฐพรอยากได้ตัว Revit ถูกไหมครับ
Revit โดยตรงเลยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถามคุณณัฐพรก่อน keyword เบื้องต้นนี่มีอะไรบ้างที่อยากจะใส่ตรงนี้
ที่คิดว่าจะใส่ได้
นี่ทีมงาน
เดวิด
ทีมงานเรา
suggest มา
suggest มาให้แล้วครับตรงไหมครับแบบนี้
ขอบคุณค่ะ
พวกนี้ได้หมดไหมครับเดี๋ยวลอง
ได้หมดค่ะ
ใช่ไหม
ถ้าได้หมดเนี่ยเราก็กดดูผลลัพธ์ได้เลยนะครับ ลองดูคนแรกนะครับเป็น Draftman เห็นไหมครับมี Revit ถามก่อนครับแบบนี้ happy ไหมครับแสดงผลขึ้นมาแบบนี้และอัปเดตเลยใช่ไหมเมื่อวานด้วย
ก็โอเคค่ะ happy ค่ะ
อันนี้แชร์
เพราะว่าปกติบางทีจะเป็นคนที่ไม่มีใบแล้วก็สมัครเข้ามาด้วย
แต่อันนี้แชร์คุณณัฐพรนิดนึงถ้าพูดถึงตัว Certificate เลยอันนี้พอดีเรามีข้อมูล Insight จากคนในสายงานด้วย
ครับ
คือจริงๆอ่ะคนที่มี cert น้อยมากคือแม้กระทั่งคนที่บางทีมาสอนเนี่ย ก็อาจจะยังไม่มี cert เลย
ใช่ใช่
นะครับต้องถามว่าอย่างนี้ว่าถ้าจริงๆถ้าเขียนด้วยโปรแกรมนี้เป็นนะได้ไหม
ได้ไหมครับคือตอนนี้เราจับในส่วนของคำเรซูเม่ที่มีคำว่า Revit ในเรซูเม่เลย
ค่ะได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ถูกไหมครับ คือจริงๆ ย้ำแบบนี้นะครับ คือ keyword เนี่ยมันเป็นคำที่มีความหมายใกล้เคียง คือเทคนิคจริงๆเนี่ยมันอาจจะใส่คำอื่นได้อีกนะครับ
ถ้าสมมติเรายืดหยุ่นคือมันอาจจะไม่ได้ต้องเขาเรียกว่าคำเดียวนะฮะ
ใช่ คือใส่เพิ่มได้อีกนะครับ
ใช่ใช่แต่ว่าจะเห็นว่าจริงๆมันก็จะไฮไลท์ให้
ลองเข้าไปดูในรายละเอียดของแต่ละคนสักนิดนึงดีไหมครับนี้เป็นคน Draftsman อยู่ทีม Consulting ซึ่งเสริมนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัว keyword เมื่อสักครู่เนี่ย ถ้าเราใส่ Revit อย่างเดียวเนี่ย เราอาจจะเจอน้อย เพราะฉะนั้นไอตัว keyword เพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับ เราอาจจะต้องหาเพิ่มเองนะครับ ลองใส่ keyword เพิ่มเองเล่นเองดู แต่ว่าเวลาที่เราระบบมันจับอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเอ้ยคนนี้มีคำว่า
ได้
Revit อยู่ใน resume นะครับ แล้วก็เป็น Draftsman ด้วย happy ไหมครับ คุณณัฐพรเห็น result ของการ search จับคำตรงๆขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้ว
happy ค่ะแต่ว่าที่มันขึ้นมาว่า Revit นี่คือแค่เขาใส่ คำว่า Revit เข้าไปในเรซูเม่หรือว่าเขามีใบ cert Revit ด้วยอะค่ะ
เดี๋ยวเราต้องคลิกเข้ามาดูเพราะ
เราต้องคลิกเข้าไปดูครับ
ว่าต้องดูว่ามันจับจากตรงไหน
ใช่ อย่างเงี้ยเขาก็จะใส่ Revit ในเรซูเม่นะครับ แต่ว่าลองดูนะครับ อย่างคนนี้เขาก็จะใส่หลักสูตรการอบรม ก็คือได้ Certificate อย่างนี้ happy ไหมครับ ได้หลักสูตรการ Revit and Civil 3D
อย่างนี้ถือว่าได้
อย่างนี้ถือว่าได้ไหมครับ ต้องถามก่อน
ได้ค่ะ
คือหลักการของการจับ keyword นะครับคือมันจะจับกับคำที่ทาง candidate เขาใส่อยู่แล้วแต่ทีเนี้ยทางคุณณัฐพรก็อาจจะมาดู
ครับ
คนคนนั้นว่าเอ้ยมันจับแล้วตรงไหม
อันนี้ตรงไหมครับคุณณัฐพร
นะฮะ
ก็ตรงอยู่นะคะ
ถ้างั้นวันนี้คุณณัฐพรน่าจะได้ concept ได้ไอเดียในการใส่แบบนี้ เพราะฉะนั้น key นะครับก็คือว่ายิ่งถ้ามันเป็นตำแหน่งเฉพาะทางแบบนี้ไม่ต้องใช้ตัวกรองเยอะ คือใส่แค่ชื่อตำแหน่งอย่างเดียวแล้วลองดูผลดู แล้วไอ้ตัวกรองฝั่งทางซ้ายมือที่มันเป็นเยอะๆด้านล่างเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้ให้ใช้เท่าที่จำเป็นจริงๆ
คุณณัฐพรผมเสริมเป็นไอเดียนิดนึงนะครับถ้าจริงๆเราซีเรียสตัว Revit นะครับคุณณัฐพรก็อาจจะยืดหยุ่นในเรื่องของชื่อตำแหน่งด้วยก็ได้แล้วคือใส่แค่
ถูกต้องถูกต้อง
keyword คืออันเนี้ยผลลัพธ์มันยังไม่ได้เยอะมากเพราะว่าอันนี้ใส่ชื่อตำแหน่งครอบไว้ด้วย
ใช่ มันก็เลยจะเจอคนที่เป็น Draftsman แล้วก็มี keyword ในแบบที่เราอยากได้
นะฮะก็ลองไป
นะครับ
เขาเรียกว่าลองไปยืดหยุ่นบางส่วนดูแล้วเหลือแค่ Revit ก็ได้เหมือนกัน
ครับ วันนี้ชอบไหมครับกับการรู้เทคนิคเพิ่มเติมแบบนี้
ค่ะชอบค่ะรู้อะไรเยอะขึ้นมากๆเลย
โอ้ยขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับคุณณัฐพร